สวัสดีค่ะดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจค่ะวันนี้วันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 แล้วนะคะเวลาผ่านพ้นไปนี่เร็วมากเลยจริงๆนะคะแล้วก็มีหลายๆท่านที่แบบได้คุยกันนะคะช่วงนี้ตอนนี้เนี่ยจะหันมาสนใจในเรื่องของธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแล้วก็สนใจในการปลูกป่าปลูกพืชผักสมุนไพรทำการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าชีวิตเราเมื่อถึงวัยหนึ่งแล้วหลังจากที่เราทำงานมาเยอะมากมายนะคะอ้าย
ครับ อืม ครับ ฮะ
พอถึงบั้นปลายชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยคนเราแบบว่าต้องการความสงบต้องการอยู่กับธรรมชาตินะมันหล่อเลี้ยงจิตใจไงแล้วรู้สึกว่าธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติภายนอกกับธรรมชาติภายในเนี่ยแบบว่ามันเข้ากันได้
อืม ครับ
แล้วทำให้เราเนี่ยมีความสุข ผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียดแต่อ้ายเนี่ยไปถึงก่อนแล้วอยู่อาสมแบบว่าสบายสบายเงียบๆแล้วมีความสุขแล้วอ่านหนังสือจิบน้ำชามองภูเขามองก้อนเมฆมองดวงจันทร์
โอ้โหนี่ เขารู้จริงนะขนาดเขาไม่เคยไปนะเขาจินตนาการถูกหมดเลย นั่งอยู่คนเดียวชาวบ้านถามบ่อยมากอาจารย์ไม่กลัวผีเหรออาจารย์ไม่เหงาเหรอถามมา10 กว่าปีละ แล้วก็จะเห็นภาพผมนั่งอยู่ข้างกระท่อมแล้วก็หนังสือเล่มหนึ่งกับจริงๆถ้วยชาอันนี้จริงๆอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งได้เป็นวันๆซึ่ง
นะ อ่า อืมเนาะ
มันบอกไม่ถูกฮะว่ามันในที่สุดแล้วบางทีถามตัวเองว่าเอ๊ะตกลงกูบ้าเปล่าเนี่ย
อื
<laughs> แต่ว่าทำไมหนึ่งไม่เหงาสองไม่กลัวสามไม่ทุกข์
ม ค่ะ
ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอ่ะนะฮะไม่กังวลคือหมายความว่าเอ๊ะเราน่าจะมาถูกทางละ
ค่ะเดี๋ยวก่อนจะพูดหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวอ้ายสนุกเซ็นก่อน
โอเคนะสโลกเซนปริศนาธรรมวันนี้บอกว่า แมลงวันบินชนหน้าต่างกระดาษ กี่หนกี่คราสุดลำบากจะฝ่าไป พลันชนเข้าช่องทางที่ผ่านมา กว่าจะรู้อนิจจาชีวิตข้าถูกพลางตานะครับบทของพระอาจารย์ไปหยุนสวยตวนนะครับอันนี้เป็นสโลกสำหรับการเปรียบเปยการ ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะของสายเซนนะฮะ นึกภาพไหมฮะบ้านจีนเขาก็จะมี หน้าต่างเลื่อนมีกระดาษ แมลงวันก็บินชนกระดาษอ่ะ
อืม
มันก็คือมันเคยบินตรงเนี้ยแต่มาพอมาใส่กระดาษมันก็บินชนอยู่เรื่อยๆ เหมือนกับคนที่ติดอยู่ในคัมภีร์
อืม
ไปไม่ถึงไหนแม่มไปไม่ถึงไหนแล้วก็เพราะฉะนั้นก็จะชนอยู่นั่นแหละก็คิดว่าหนังสือเนี่ยเป็นทางออกก็อ่านแต่มันแต่ก็ไม่ไปไหนก็เหมือนแมลงวันชนเนี่ยจนในที่สุดบอกว่าพอมาเจอทางทะลุไปได้บินทะลุไปได้เนี่ยกว่าจะรู้ตัวว่าฉันบินชนเนี่ยถูกมายาพรางตาเนี่ยเกือบทั้งชีวิตนะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาแค่ปริยัติเป็นเจ้าหนอนหนังสือไม่สามารถบรรลุธรรมได้ถาไม่ปฏิบัติ
อืม้ ใช
นะ
่
ครับ
นะคะ อ่านนะดี ใช่ไหมคะแต่ว่าปฏิบัติเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นเพราะว่า
ฮะ ครับ
เราจะสัมผัสแล้วก็รู้สึกถึงความจริงได้นะคะ
ครับ
นี่หนังสือเล่มนี้ก็จะพาเรานะคะไปสู่การปฏิบัติได้ค่ะเพราะว่า คุณอ้อมแขกรับเชิญของเรานะคะ คือเห็นคำเดียวว่า ภิกษุณีเนี่ยคำนี้คำเดียวนะ
อืม อ่าฮะ
แล้วถึงได้ไปปฏิบัติ
ครับ
นะคะแล้วก็วันนี้ก็ นำหนังสือมาให้เราดูว่าเนี่ยภายในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมี อะไรบ้างนะคะใช้ชื่อว่าใน Facebook นิโรธารามอารามแห่งความดับทุกข์ท่านใดสนใจยังไงก็ลองเข้าไปดูใน Facebook ใน YouTube ในเว็บไซต์ได้เลยนะคะลองเข้าไปดูแล้วก็ฟังเรื่องราวของคุณอ้อมต่อเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ กับเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะเธอทำยังไงนะคะแล้วก็ประคับประคองชีวิตเนี่ยต่อไปเนี่ยยังไงนะคะติดตามได้เลยค่ะ
แหม่ม วันที่อ้อมแบบ ตกแบบสุดๆอะ เวลาเขาคนที่เขาบอกว่าสมบัติเป็นของนอกกายอะ ไม่ตายหาได้ไหมอะแหม่ม ที่อยู่ต้องขายทุกอย่าง ขายแม้แต่ฉันเปิดบ้านเป็นการาดเซลล์อะ มันไม่ง่ายนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ยที่ถ้าน่าจะเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าแหละที่บางทีที่เราต้องยอมสูญเสียชิ้นส่วนของร่างกายเพื่อรักษาชีวิตรอด
รักษาศีลเนาะ
เรามาถึงจุดนั้นนะแหม่มแต่ใครจะคิดล่ะ
อืม อืม
มันไม่ง่ายวันนี้ที่เรามานั่งตรงนี้เราผ่านมาแล้วไงแต่ว่าณวินาทีนั้นอะ เอาเป็นว่า เราขายแม้กระทั่งแบบแหวนที่แม่ให้เราอะ
โอ้โหนะนี่ไม่ใช่แหวนนะมันคือความรักของแม่นะ
ใช่แต่แม่เราอะเด็ดมากแม่อ้อมเป็นคนเนี้ยไม่เป็นไรลูกที่จริงแม่บอกเราตั้งแต่เริ่มต้นแล้วกระเป๋าใบเดียวกลับบ้านอ้อม
อ๋อ
อืม
ยังยื้อเพราะความที่ เราแบบเราอยู่เหนือมาตลอดไงเราอยู่เชียงรายเราอยู่เชียงใหม่มา20 ปีสังคมการทำงานอะไรของเรามันอยู่ตรงนั้นหมดแหม่ม
อืม
แล้วเราคิดว่าเชียงใหม่นี่คือเรือนตายของเราเลยนะ เราไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเราต้องมาอยู่ภูเก็ตนะภูเก็ตไม่ใช่ที่ที่เราคิดจะมาอยู่เลย
อืม
แต่ว่า ไม่มีอะไรบังเอิญ วันที่ ต้องบอกว่าวันแหม่มอ้อมมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยนะ เพื่อนเราที่รู้ที่ใกล้ชิดที่รู้เรื่องเราเนี่ยพูดเลยว่าเจ๊เจอนี่นะถ้าเป็นคนอื่นมีอยู่สองอย่าง ไม่ฆ่าตัวตายก็บวช
อืม
เราบอกว่าหนึ่งฆ่าตัวตายฉันไม่ฆ่าแน่
อืม
บวชนี่ยังไม่แน่เพราะเคยไปอยู่ในหมู่สังฆะแล้ว ก็ยังไม่แน่นะแต่จะไม่ตอบนะเมื่อก่อนบอกว่าฉันไม่บวช
อืม
อ๋อ
แต่ตอนนี้คือพอเราเจออะไรมาเยอะๆเนี่ยเราว่าเราก็ยังไม่แน่
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราบอกมาว่าเรามีภาระหนี้สินที่เราจะต้องเคลียร์ให้หมด
อืม
ไม่ได้ชื่อเสียงเราสร้างมาแต่แหม่มรู้ไหมว่าบางทีอ่ะเหมือนเราบอกว่าการแก้ปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่ เร่งให้มันทำให้มันได้มันต้องใช้เงื่อนเวลา ที่เราบอกว่าที่เรา admit ไปนอนโรงพยาบาล7 คืน 9 วันอะแหม่มเชื่อไหมว่ายังมีเจ้าหนี้มาทวงเราตอนเรานอนสายระโยงระยางอะ
อืม
อืม
เราเจอมาขนาดนั้นอะ พ่อแม่ไม่เคยรู้ไม่มีใครรู้ไม่เคยเล่า
อืม
อืม
แต่ถามว่าพ่อแม่ support เราไหม support เราทุกอย่างเสร็จปุ๊บ นอนสายระโยงระยางเพราะว่าอ้อมมาเป็นไทรอยด์แล้วความดันมันตกหมอบอกช้าอีก5 นาทีนะเป็นเจ้าหญิงนิทรา คือวินาทีอย่างที่บอกวินาทีที่มันยื้อชีวิตตรงนั้นนะแหม่ม โอ้โหคิดถึงความตายเลยนะ
อืม
มันไม่มีใครช่วยคุณได้แม่พ่อแม่คุณรักคุณขนาดไหนก็ตามแต่วันที่คุณจะต้องแบบ ต้องรอดอ่ะ
อืม
มีแต่หมอเข้ามา
อืม อืม
กับจิตของเราอะแหม่ม
อืม
อืม
ถ้าจิตไม่แข็งอะโอ้โหเธอคิดดูดิแบบนอนอยู่เจ้าหนี้มาทวงหนี้อะ
อืม อืม
อืม
ให้ฉันรอดออกไปจากโรงพยาบาลนิดนึงก่อนได้ไหม
อืม
อืม
โอ้เราเจอขนาดนั้นอะ
อืม
อืม
โอ้มันหนักจริงเนาะ
มาก
แต่ว่าตอนที่นอนอยู่อย่างนี้นี่คือ เราเจอธรรมะแล้วยัง
เจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้วแหม่มถ้าไม่เจอนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไม่ได้มานั่งคุยอย่างเงี้ยสงสัย ไปแล้ว
ไอ้นี่เพื่อนคุยได้
เพื่อนคุยได้
เพื่อนคุยได้ไปแล้วมาแล้วเจอแล้วโอ้
ไปแล้ว
แล้วตอนนั้นคิดอะไรอยู่เราแบบว่า
อืม
เราอยู่อย่างนั้นแล้วเราประคองจิตเนี่ย
อืม
อ้อมคิดอะไรแล้วจิตตัวไหนที่ทำให้อ้อมรู้สึกว่าแข็งแรงแล้วก็ต้องแบบเนี่ย สู้ให้ได้
สู้ให้ได้สิ <coughs> อยู่ให้ได้อย่างที่หนึ่งคือถ้าตายไปเลยนะไม่กลัว
อยู่ให้ได้
ทั้งที่ไม่รู้นะว่าจะไปเจออะไรแต่ไม่กลัว
อืม
กลัวที่สุด คือนอนติดเตียงและเป็นภาระให้พ่อแม่แหม่ม
อืม
อืม
ชีวิตเราเราต้องดูแลพ่อแม่ไม่ใช่ให้พ่อแม่มาดูแลเรา แล้วทีนี้มาถึงที่แบบว่าที่นอนอยู่7 คืนแล้วนะ
อ่า
ยังไม่วาย เรื่องงาน
อ่า
ขอถอดเข็มหมอออกไปประชุมข้างๆโรงพยาบาล หมอบอกว่าอ้อมไม่เป็นไรหมอมันสำคัญมากเรื่องนี้หนูต้องไปปิดให้จบ
อ่า
ถอด
อืม
ปิดออกไปประชุมแล้วกลับเข้ามานอนใหม่
อ่า
อืม
นะก็แสดงว่าเข้มแข็งมาก
แกร่งเนาะเป็นผู้หญิงที่แกร่งแต่ว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากอ้อมผม
เกร่งเนาะ
ค่ะ
ฟังนะ
ค่ะ
คือการเป็นผู้หญิงแกร่งเนี่ยหายากนะส่วนมากผู้หญิงมันจะดูนะ
ค่ะค่ะ
อ่อนน้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่แกร่งไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ค่ะ
แต่มันกำลังจะบอกเราว่าในโลกเนี่ยแกร่งอย่างเดียวแรงอย่างเดียวเนี่ยเมื่อถึงวิกฤตแล้วเนี่ยมันใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ไม่พอเลยค่ะไม่พอ
ใช่ไหมครับไม่พอนะฮะถ้าข้างในไม่แกร่ง
ค่ะ
ฟัง
ค่ะ
ฟังอ้อมแล้วก็นึกถึงต้นไม้ที่พูดต้นรายการ
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยต้อมเหมือนกับต้นไม้ที่แข็งแกร่ง
ค่ะ
นะต้านแกร่งเนี่ยต้าน
ต้านค่ะใช่
แต่ตอนหลังเนี่ยรากก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะ
ค่ะ
แต่ปลายมันอะหลังจากโดนคำว่าโง่คำแรกเนี่ยปลายมันเริ่มไหว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะพอตอนนี้พอโชคดีที่ว่ามาเจอวิกฤตแล้วปลายมันไหวละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะอาจจะเซบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่ารากมันมั่นอยู่
ค่ะ
ถึงได้ฟื้นมาได้แล้วเอาลุกขึ้นมาได้อะ
ค่ะ ค่ะ
ความแกร่งตรงนี้สำคัญกว่าแกร่งตรงเมื่อก่อนหน้านั้นอะ
อืม
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ย
ใช่
ตรงที่หลวงแม่ท่านด้านสอนเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
แค่ว่าภิกษุณีคำเดียวอะ
ค่ะ
มันจะว่าไปมันก็ไม่ใช่บังเอิญอีกละ
ไม่บังเอิญ
ธรรมะบัตรจัดสรร
ค่ะ
ก็อยู่มา20 กว่าปีผ่านทุกวันเธอยังไม่ไปเลยอะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะไม่แม้แต่จะเลี้ยวเข้าไปดูเลยอ่ะ
ขนาดสายตาหางตาเธอยังไม่มา ชะไม้ไปดูเลยอะ
และยังคิดอกุศลอีก
เออคิด
ได้เห็นไหม
นะ
อกุศลเอาใช่คิดอกุศล
อ่าคิด
เห็นไหม
นะนั่นน่ะสถาน
อกุศล
คนเรามันไม่ถ
ปฏิบัติธรรมเหรอ
อืมึ
งการ
ถูก
มันไม่ถึงการไฟน้ำมันไม่ร้อนไข่ไม่ฟู
ค่ะ
อืม
ใช่
นะ
ใช่
วันนั้นน่ะน้ำมันเดือดพัดพัดพัดเทไข่ลงไปโอ้โหโง่คำนี้
ฟูฟ่องเลยค่ะ
ฟูฟ่องเลยอ่ะเห็นไหม
ฟูฟ่องเลย
มันสมกันทั้งการเวลาทั้งบุคคลทั้ง
ค่ะ ค่ะ
โอ้
สถานการณ์มันสมกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะ
อืม
ค่ะ
ต้องถือว่าโชคดีไม่ได้ทุกคนจะโชคดีอย่างนี้พูดตรงๆบางคนก็อาจจะเลือกในทางที่อย่างอื่นไปแล้ว
จริงค่ะจริงค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แต่บังเอิญรถหันเข้ามา
ใช่ ใช่
อาราม
ใช่ค่ะ
นะ
ที่ผ่านมา3 ปีจะเล่าให้ฟังว่าวันที่ตัดสินใจกลับบ้าน กระเป๋าใบเดียวจริง
ครับ
ๆเราขายบ้านขายอะไรหมดแล้วนะแหม่ม
อ่า
ก็ยังดื้อนะ ไม่กลับบ้านกับแม่งอนกับแม่อยู่นิดหน่อยเหมือนกันตอนนั้น ไปอาศัยอยู่บ้านญาติแต่ใจคิดอยู่ตลอดเวลาฉันจะต้องทำอะไรเนี่ย ปรากฏว่านอนอยู่กลางคืน น้องชายที่อยู่ภูเก็ต ไลน์ติ้งมาตอน 2 ทุ่มมีเลขบัญชีไหมน้องบอกจะส่งเงินมาให้ใช้ แม่มฉันนะน้ำตาไหลเลยอ่ะ ก็ลงมาภูเก็ต ยังไม่กลับบ้านทีนี้เนี่ย วันเกิดแม่อ้อมอะวันที่20 สิงหา ไอ้พวกนี้มันก็ต้องกลับบ้านจำไม่ได้ว่าแน่ชัดว่าวันที่มันเป็นช่วงของวันหยุดนั่นแหละนะแล้วเราก็กลับไป นะแม่กอดอ้อมมาแม่ม
อืม
อืม
แบบจบเลยตอนนั้นจบละ
อืม
คือบ้านพ่อแม่ครอบครัวเนี่ย คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดของเราละ พอดีเนี่ยอ้อมมีหน่วยงานภาครัฐที่สนับสนุนอ้อมเนี่ยคือ TCEB คือ Thailand Convention and Exhibition Bureau หรือสสปน.พอรู้ว่าเรามาอยู่ใต้พี่อ้อม ไปดูภูเก็ตให้หน่อยได้ไหม
อืม
อืม
คือเราเป็นคนที่ทำงานเทศกาลระดับนานาชาติมาเป็นจะ20 ปี
อืม
ก็เลยต้องเล่าให้แม่ฟังบอกแม่อ้อมขอโอกาสอีกครั้งนึง แล้วเราก็ถึงอยู่มาจนถึงวันนี้เราไปสร้างเครดิตของเราใหม่ที่ภูเก็ต
อืม
อืม
ที่ผ่านมา2 ปีเราไม่ออกมาโต้ตอบคือคนเราเนี่ยใครจะว่าอะไรเราว่าไปไม่เป็นไร
อืม
คนเราเนี่ยถ้ามันตัดสินคนแล้วเนี่ยเราไปพูดมันก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ให้ดูที่การกระทำว่าสิ่งที่เรากระทำเนี่ยมันคืออะไร
อืม
ก็ทยอยใช้หนี้ไปยังไม่หมดนะ
อืม
อืม
ยังไม่หมดที่ทำงานหนักทุกวันนี้คือต้องการใช้หนี้ให้หมดจะได้ไม่ติดไปถึงชาติหน้า
อืม
อืมเดี๋ยวชาติหน้าเกิดมาอีกเขาถามมีกรรมอีก
นี่คือ อืม
จำไม่ได้
จำไม่ได้อีกเดี๋ยว
มันใช้ชาตินี้ให้
ใช้ชาตินี้ให้หมด
เออ
จริง
ฮะ
อืม
เออ
ครับผมอืม
ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นจิตใจที่เราแบบเข้มแข็งดีแล้วนะเนี่ยมันถึงลุกขึ้นไม่ได้เขาถึงบอกไงว่า
ค่ะ อืม
คนล้มเนี่ยอย่าข้ามเพราะว่าคนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
อืม
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เหมือนกันอย่าประมาทเพราะเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป
ใช่ จริง จริง
เราว่าเราเตรียมตัวมาดีแล้วนะ
ใช่
อ้าวอยู่ๆวันหนึ่ง บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเราไม่ได้ทำแต่ว่าเราต้องเจอ
ใช่ ถูก
อืม
เราก็ไปโทษคนอื่นก็ไม่ได้อีกเราก็ต้องยอมรับเนาะ
ใช่ ถูกต้อง
ยอมรับแล้วเดินใหม่
ใช่
อืม
อืม
ไม่มีอะไรสาย
ไม่มีอะไรสาย
ครับ
แต่ข้อสำคัญอย่างที่บอกสติต้องมี
อืม
อืม
ปัญญาต้องเกิด
อืม
ไม่งั้นนะไม่รู้จะ นำพาชีวิตตัวเองไปทางไหนแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะอ้อมต้องบอกว่าอ้อมต้องขอบคุณที่วันหนึ่งที่อ้อมเดินเข้าไปเจอธรรมะ
อืม
อืม
ไม่งั้นนะจากที่ฟังนะนี่แค่ส่วนน้อยนะเราสรุปให้แต่เวลาคนที่มันเจอตรงนั้นจริงๆอะแหม่ม
ใช่
อืม
ที่มันจะหลุดออกมาได้อะ
อืม
เราว่ามันไม่ง่าย
อืม
อืม
แต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวของเราเอง
อืม
ต้องแบบว่าเป็นที่พึ่งให้กับตัวเราเองนะ
ใช่
อย่างอ้อมเนี่ยแข็งแรง
ใช่
อ้อมก็พึ่งตัวเองมาโดยตลอดใช่ไหมคะแต่วันนี้
ใช่
ความแข็งแรงของเราไม่เพียงพอเราก็ต้องไปเอาธรรมะเนี่ย
ถูกต้อง
มาพยุงเรา
ใช่ใช่
ใช่ไหม เนี่ยด้วยความจิตที่เราเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วไงแล้วเรารู้ว่าเราอ่อนแอ
ใช่ อืม
เราโง่
ใช่
แต่เราเรียนรู้ได้
ถูกต้อง
และเราก็น้อมนำธรรมะแล้วเราก็ไปเพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยบางทีเนี่ยเราติดยึดอยู่กับความเก่งของเรานะ
อืมใช่
อีโก้ของเรานะ
ใช่
ทำให้เราไม่กล้าไงที่จะยอมรับ
ใช่
และเราไม่กล้าที่จะไป ขอธรรมะเป็นที่พึ่งด้วยไงเพราะว่า
ใช่ใช่
ฟังแล้วดูไม่ดีฟังแล้วเราดูเหมือนพ่ายแพ้
ใช่ อืม
จากคนที่เคยประสบความสำเร็จนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้นี่ต่างหากที่เรากำลังแบบเจอของจริงแล้ว
ใช่ใช่
ธรรมะจะพัฒนาเราและจะยกระดับเราเนี่ยให้สูงขึ้นนะจิตใจของเรา
ใช่
จะเข้มแข็งมีสติยิ่งกว่าเก่าที่สำคัญเราได้ปัญญา
ถูกต้องเมื่อก่อนนะคะเวลาใครคนไทยอ่ะเอามานะเวลาใครชมว่าเก่งเราก็จะทำตัวโอ๊ยเราไม่เก่งหรอกอะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้ อืม
อืม
ไม่งั้นไม่รอด
เออ
ธรรมะ
ไม่งั้นไม่รอด
ธรรมะทำให้เก่งและแกร่ง
อ่
ใช่
เอางี้ดีกว่านะเ
า
ใช่
นะ
ก่งเก่งอย่างเดียวบางทีไปไม่รอดก็มีนะ
ใช่ ค่ะ ไม่พอไม่พอ
อ่า
ต้องแกร่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะฮะผมคิดว่าประเด็นของคุณอ้อมที่เราฟังเนี่ย นักบวชสตรีภิกษุณีเนี่ย มีบทบาทอย่างสูงมากต่อผู้หญิงด้วยกันในสังคมนี้นะเพราะว่าฟังจากคุณอ้อมเนี่ยนี่แค่เคสเดียวนะกรณีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงเป็นคนที่สนับสนุนต่อการเกิดขึ้นของภิกษุณีในสังคม
ค่ะ
ช่วยเหลือหลวงแม่ธรรมนันทา
ค่ะ
เคยพบท่านพระอาจารย์
ยังค่ะกับท่านธรรมนันทามยังไม่เคยพบ
เดี๋ยววันหลังก็ต้องไปพบ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดนิโคธารามผมก็เจอท่าน
เหรอคะ
ท่านเคยไปฟังหลวงแม่ธรรมนันทาที่เชียงใหม่แล้วก็ท่านก็บอกว่าอาจารย์วันไหนว่างเขาไป
ค่ะ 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 ค่ะ
เชื่อไหมฮะผมก็ตั้งผ่านไปนี่ก็เหมือนกันละเดี๋ยวต้องไปกราบไปนิโคธารามท่านสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ท่านเสียชีวิตแล้ว
นะฮะ ก็นั่นน่ะสิเมื่อเร็วๆเนี่ยนะฮะแต่ไม่เป็นไรว่าอารามท่านยังอยู่
ค่ะใช่เมื่อเร็วๆนี้ค่ะใช่ ยังอยู่
สถาบันที่ท่านอยู่
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้กำลังบอกว่าภิกษุณีสงฆ์นั้นมีบทบาทครับมีคุณค่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่จะต่อโตผู้หญิงคนที่เขาบวชเองแต่เขาช่วยอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผู้หญิงด้วยกัน
ค่ะก็การที่เอามาออกรายการวันนี้นะคะใครที่ฟังอยู่ถ้ามันเป็นประโยชน์อะไรให้กับผู้หญิงที่อยู่ในความทุกข์ที่ประสบอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหาทางออกไม่ได้ก็ขอให้ได้เป็นกุศลให้หลายๆท่านที่ฟังอยู่ได้ค้นพบนะคะก็อาจจะไปที่อารามนี้หรือไป ที่ของท่านธรรมนันทาหรือที่ไหนก็ได้นะคะ
อืม
ครับครับผมฟังอ้อมมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ้อมชอบอ่านหนังสือและมีหนังสือมาก
ค่ะ
อืม
ผมเป็นอย่างเนี้ยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วตอนนี้ผมทำแล้วสำเร็จแล้วคือ
ค่ะ
ขนหนังสือไปไว้บนเขาในอาสมของผมทำงานตามที่พอสมควร
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็อ่านหนังสือ <laughs> อ้
น่าอิจฉามาก
อมรีบๆใช้หนี้ให้หมดนะเดี๋ยวมาอ่านหนังสือด้วยกัน
ค่ะสา ธุสาธุ
<laughs> ขอให้อ้อมใช้
เออ
ค่ะ
หนี้ให้หมดเร็วๆนะอ้อมความสุขที่สุดผมเชื่อเลยคนรักหนังสือเนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่งเงียบๆอ่านหนังสือและปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะ
ค่ะ
แค่นี้พอละ
แค่นี้พอแล้ว
อืม
นะ
พอดีโชคดีแหละที่บ้านพ่อแม่มีที่ดินเอาไว้พอสมควรเราบอกเฮ้ยเราอยากจะสร้าง
อ่า
ที่ให้คือหาเพื่อนไง
อ่า
แต่ได้มีงานทำด้วย
อ่า
สร้างที่พักให้คนที่แบบว่าเป็นเพื่อนมาดูอยู่ดูแลกัน
อ่าเห็นไหม
เห็นไหม นะฮะ
วางไว้ถ้าหมดหนี้หมดสินแล้วก็ไปทำตรงนั้นทีเนี้ยเราจะได้ตั้งอาราม
อ่า
ได้เลยจะได้ไปเยี่ยมอารามที่ภูเก็ต
อารามด้วยกันได้แล้ว อืมนะ
ค่ะ
หน้าร้อนไปอยู่ภูเก็ตหน้าหนาวขึ้นเชียงใหม่โอ้ไม่เห็นไหมโอ้
หน้าร้อน เห็นไหมโอ้ชีวิตเห็นไหม
ชีวิตดีดี
ชีวิตดีดีค่ะ
เขาใหญ่ก็มีเหมือนกันนะ
นี่เขาใหญ่
อันนี้เขาใหญ่ใช่ไหมคะ
ก็เตรียมไปอาราม
เดี๋ยวถ้าผู้ฟังสนใจมาอยู่ร่วมกับเราเชิญนะฮะมาศึกษาธรรมะด้วยกันนะ
ค่ะ
ใช่นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบั้นปลายชีวิตเนี่ยนะการที่เรามีเพื่อนมีกัลยาณมิตรมีครอบครัวนะ
ค่ะ
ครับ
มีทิศทั้ง6ที่ดีเนี่ยถือว่าเป็น
ค่ะ
มงคลแห่งชีวิตอย่างยิ่งนะ
จริงๆใช่
ครับ
อย่าคิดว่าเราไม่มีใครคะวันนี้ก็อนุโมทนากับอ้อมด้วยนะที่มาแบ่งปัน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
อนุโมทนา
เรื่องราวนะเรื่องรา
แม่ว่า
นะฮะ
ค่ะได้
วดีๆให้กับหลายคนที่อยู่ในยุคนี้ซึ่งแน่นอนว่าเศรษฐกิจอะไรต่างๆทำให้คนเขาเครียดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะออกจากความเครียดนั้นได้ด้วยธรรมะนี่แหละค่ะวันนี้เรา3คนนะคะเวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทำไมถึงมาสอนเด็กพิการล่ะฮะ
ครับ ผมเป็นคนที่ ชอบตั้งคำถามและมีความคิดครับแวบหนึ่งขึ้นมาครับว่ามันมีเด็กกลุ่มไหนบ้างที่เสี่ยงต่อการจมน้ำนะครับจริงๆต้องย้อนตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับ
เออครับ
นะครับผมมีโรคลมชักร่วมด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องการเรียนพอสมควรครับเราทราบภายหลังว่าอาการที่ผมเป็นอยู่เนี่ยคล้ายกับเด็กที่กลุ่มชื่อว่า
เออ ครับ
ADHD หรือเด็กโรคสมาธิสั้นครับผมคุณพ่อผมต่อให้ไม่มีแค่ไหน สิ่งที่คุณพ่อผมจะทำและทำเป็น priority แรกเป็นสิ่งแรกเลยคือให้การศึกษาลูกคุณพ่อผมไม่เคยรอครับ
อืม
และถ้าไม่มีคุณพ่อจะไปยืมเงิน
อืม
คนอื่นมาเพื่อให้ผมได้เรียนวันนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยก็คือต้องไม่ทรยศต่อความคิดของคุณพ่อผมต้องประสบความสำเร็จให้ได้สิ่งหนึ่งที่ผมยังทำไม่ได้ทุกวันนี้นะครับคือการนั่งสมาธินะครับแต่ว่ากีฬาว่ายน้ำเป็นการฝึกไปโดยอัตโนมัติในสมาธิที่เราถนัดในจริตที่เราถูกต้องแบบนี้ครับอาจารย์